สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของฉันอีกครั้ง รู้สึกดีใจมากที่ได้พบกับทุกคนอีกครั้ง และฉันตื่นเต้นสุดๆที่จะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก ไปพร้อมกับพวกคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือเพิ่งเข้ามาใหม่ ขอบคุณมากที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้และใช้เวลาอยู่กับฉันในวันนี้ มีหลายเรื่องที่ฉันอยากจะพูดถึง และปีนี้ก็กำลังจะกลายเป็นปีที่พิเศษแน่นอน ก่อนอื่นเลยสุขสันต์วันปีใหม่ คุณเชื่อไหมว่าเรามาถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้ว รู้สึกเหมือนปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเอง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้ว ฉันรู้สึกสดชื่นมีแรงบันดาลใจ และพร้อมมากที่จะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นมีพลังบวกมากขึ้น และไอเดียใหม่ๆอีกเพียบฉันใช้เวลาช่วงหยุดพักที่ผ่านมาในการพักผ่อนและวางแผนสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นบนช่องนี้ และฉันแทบรอไม่ไหวที่จะพาทุกคนไปด้วยกัน สำหรับใครที่ติดตามฉันมานานก็จะรู้ว่าช่องนี้เป็นที่ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกการเรียนรู้และบางทีก็แค่เป็นที่สำหรับพักใจจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนไปแน่นอน ในปีนี้ฉันจะใส่ใจกับสิ่งที่ทุกคนชอบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังชีวิตจริง พูดคุยแบบตรงไปตรงมาหรือซีรีส์ที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมาก ปีนี้ฉันวางแผนว่าจะอัปโหลดวิดีโอบ่อยขึ้น และอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้นด้วย ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไลฟ์สดถามตอบ หรืออาจจะมีไลฟ์ประจำเดือนที่เราจะได้คุยกัน พักผ่อนและแชร์สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตหรือในโลก ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ นอกจากนี้ฉันยังมีโปรเจกต์ร่วมงานกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆอยู่เบื้องหลังด้วยยังไม่อยากสปอยมากแต่บอกได้เลยว่าแขกรับเชิญในปีนี้น่าตื่นเต้นมาก และคอนเทนต์ที่เราจะนำมาให้คุณดูก็จะสดใหม่ สนุกและหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจได้บ้าง ปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีแห่งการเชื่อมโยงความคิดสร้างสรรค์และการเติบโตไปพร้อมกัน ฉันรู้ว่าหลายคนตั้งเป้าหมายไว้สำหรับปีนี้ ฉันก็เช่นกันและฉันอยากให้ช่องนี้เป็นที่ที่เราสามารถให้กำลังใจกันได้ ใครมีเป้าหมายอะไรก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์เลย ไม่ว่าจะเป้าหมายเล็กหรือใหญ่อยากดื่มน้ำให้มากขึ้นอยากเริ่มทำธุรกิจหรืออ่านหนังสือเดือนละเล่มก็มาแชร์กันได้ฉันจะมีช่วงอัปเดตเป้าหมายทุกเดือน เผื่อว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกคน หรือเราอาจจะช่วยกันรักษาเป้าหมายให้ได้ตลอดปีก็ได้นะ ก่อนจะจบคลิปนี้ฉันขอพูดอะไรสักอย่างขอบคุณจริงๆ จากใจขอบคุณทุกการสนับสนุนคอมเมนต์ไลค์และข้อความของพวกคุณมันมีความหมายกับฉันมากทุกครั้งที่คุณมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ของฉัน คุณช่วยให้ฉันสามารถทำสิ่งที่ฉันรักได้ต่อไป ขอต้อนรับสู่ปี สองพันยี่สิบหก จุดเริ่มต้นใหม่บรรยากาศใหม่แต่เรายังเป็นเราเหมือนเดิมมาทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า